โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคน เหนื่อย ร้อนแรงระอุ ดราม่า หมอของขวัญพิมรี่พาย จริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย หมอต้องบอกว่า โอเค เดี๋ยวนะ ไม่พร้อมทุกอย่าง อ่ะ ขั้นต้นคือ หมอไม่เข้าใจว่า หมอโพสต์รูป หมอกับคุณพิมรี่พาย2ครั้งนะคะ ตั้งแต่เมื่อวาน ก็คือเจอกันเสร็จเนี่ยตอนบ่ายไปทานข้าวกับน้อง แล้วก็โพสต์รูป ที่ Facebook เนี่ย ถูกลบทั้ง2ครั้ง คือโพสต์ตอนทุ่มประมาณ 6 โมงเย็น แล้วก็ถูกลบตอนประมาณ 4 ทุ่ม โพสต์ใหม่ด้วยข้อความเดิม ไม่มี harassment ไม่มีบูลลี่ ไม่มีการยุยงปลุกปั่นกระแสอะไรเลย ให้เกลียดชัง หมอโพสต์ทุกช่องทางนะคะ ก็คือโพสต์ทั้ง Twitter IG แล้วก็ Facebook Facebook ถูก report จนโดนลบ รูปแรกรู้สึกจะแชร์ไปแบบเยอะมาก แบบเยอะเป็นพันหลายพันอะเท่าที่รู้ เท่าที่แบบไม่ได้ค่อยได้มอนิเตอร์ แต่ว่ารู้สึกว่าจะแชร์ไปเยอะมาก แล้วก็พี่หมอ <coughs> อ้ำโทรมาถามว่าลบทำไม เฮ้ยหมอไม่ได้ลบ ลบเสร็จไม่เป็นไร โพสต์ใหม่ ในข้อความที่ถ้าทุกคนไปอ่านใน IG หมอก็ได้นะคะ Instagram Dr. KK จะรู้ว่าไม่มีข้อความที่บูลลี่ harassment ผิดกฎ community หรืออะไรเลย หมอไม่เข้าใจคน report ว่า report รูปนี้ทำไม หมออยากจะดึงสติติ่งทุกคนนะคะ ทั้ง FC พิมรี่พาย FC ของหมอเองก็แล้วแต่ หรือ FC ทั้งคู่ หรือเกลียดทั้งคู่ มันมีแค่นี้แหละ ถ้ารักพิมรี่พายเกลียดหมอของขวัญ จงรู้ไว้ว่าสิ่งที่หมอจะพูดต่อไปนี้ คือทั้งหมดเป็นผลดีกับพิมรี่พาย ถ้ารักหมอของขวัญเกลียดพิมรี่พาย เพราะเขาอาจจะพูดจาที่เรารู้สึกว่าโอเคมันไม่เหมาะสมในบางคำ ขอให้กลับไปดู ไลฟ์ทั้งหมด ความเครียดของเด็กอายุ 30 คนหนึ่ง ที่ เครียดหนักมาก แต่ก็ต้องไลฟ์ เพราะว่าอีกหลายพันชีวิตปากท้อง เด็ก 30 คนหนึ่งจะเอาอะไรเยอะ เขาร้องไห้ทั้งไลฟ์อะ ฉะนั้นเขาจะแบบอารมณ์พุ่งปี๊ดขึ้นปี๊ดลงแล้วก็พูดจาอะไรไม่สมควรออกไปบ้าง FC ของหมอ แต่เกลียดพิมพ์หมอว่าน้อยอะไม่เยอะอะ อย่า report อันที่สองคือรักทั้งหมอรักทั้งพิมรี่พาย อันนี้หมอไม่คิดว่าจะมีใคร report นะคะ อันที่สี่ก็คือเกลียดทั้งหมอเกลียดทั้งพิมรี่พาย แล้วกด report รูปที่เขาดีกันคุณอยากเสพดราม่าเห็นเขาทะเลาะกัน หมอว่าคุณควรจะไปพบจิตแพทย์ หมอว่าจิตคุณไม่ปกติ ตอนนี้เราพยายามสร้างพื้นที่ Facebook พยายามมี AI จับว่าสร้างพื้นที่ว่าโอ้ยแบบ harassment bully ข้อความแบบ sensitive อะไรก็แล้วแต่ whatever พยายามจะลบแต่เราพยายามจะสร้างให้คนน่ะเกลียดกันคนดีกันคนไทยไม่ชอบไม่รู้เป็นอะไร แต่หมอเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ ชอบ แต่คนที่ไม่ชอบแล้วกด report รูปที่เขาดีๆกันเนี่ย คือเป็นอะไร ส่วนใหญ่หมอคงคิดเอาเองนะคะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รักพิมรี่พายและเกลียดหมอของขวัญ ซึ่งเกลียดหมอไม่เป็นไรหมอไม่ว่าค่ะ ให้ตั้งดึงสตินิดนึง แล้วกลับมาใหม่ว่าคุณรักพิมรี่พายนะ อันนี้หมอขอเคลียร์เรื่องที่ รูประหว่างหมอกับพิมรี่พายใน Facebook เท่านั้นนะคะ Twitter ไม่ลบ Instagram ไม่ลบ แต่ Facebook ลบถึง2ครั้งแม้แต่แอดมินที่เจ๋งๆหมอโทรหาแบบแอดมินเพจดังๆเขายังงง ว่าลบได้ยังไง อันนี้หมอขอฝากและดึงสติทุก FC ทุกสิ่งทุกอย่างใจเย็นๆและมองเอาสิ่งที่อย่ารักไม่ลืมหูลืมตาถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด ชอบสวนชอบหมอชอบน้องอยู่แล้วเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็หมอค่อนข้างจะหมอว่าหมอโตอ่ะเขาเป็น10 ปีอะค่ะ หมอ professional พอที่จะก้าวข้ามผ่าน สิ่งที่น้องอาจจะหลุดแล้วก็พูดในสิ่งที่ ทุกคนรู้สึกว่าโอเคมันไม่เหมาะสม และหมอเป็นคนลั่นวาจาเอง ในสัมภาษณ์ทั้งหมด ว่าถ้าพิมรี่พายต้องการคำแนะนำในฐานะ professional เปิดคลินิกมาก็บอกน้องเพราะว่าน้องอาจจะไม่รู้จักหมอไงว่าโอเคหมอมีคลินิกนะที่เปิดมาเนี่ยตอนนี้ที่รันอยู่10 กว่าสาขาและถ้าเปิดปีเดี๋ยวเจ๊งบ้างอะไรบ้างไปอะไรกับเขาบ้างเนี่ยต้องมี30 สาขาค่ะ ที่หมอเป็นคนเปิดกับมือใน16 ปีที่หมอทำงานมา KKC 16 ปีแล้วนะคะนี่คือประสบการณ์ที่หมอบอกว่าเฮ้ยน้องอยู่ในภาวะวิกฤต สิ่งนี้คุณต้องการ crisis management จาก professional คนที่ คือคนที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้หมอออกมาเตือนไม่ได้ออกมาหิวแสงหรือเกาะแสงใดๆหมอบอกแล้วไงถ้าหมอจะขายหมอขายตรงๆหมอไม่จำเป็นต้องไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเกาะแสงใครเพื่อที่จะมาขายของตัวเองเพราะว่าหมอไปซ้ำพิมรี่พายไม่ใช่ว่าลูกค้าพิมรี่พายจะมาหาหมอของขวัญซะที่ไหนล่ะคิดก่อนนะคะ โอเค อัปเดต ไป คุยกันมาว่าอะไรบ้าง อันนี้คือแบบสดๆเพราะว่าตื่นเช้ามาก็คือตอนแรกเนี่ยจะไลฟ์ตอน 10 โมงตื่นเช้ามาคือเห็นรูปลบแล้วแบบไปแตกไม่ไหวอะแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ยัง direct กับพิมรี่พายว่าที่เราทำกันเมื่อวานเนี้ยมันบูลลี่สังคมตรงไหนเหรอ งง น้องก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันก็โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไลฟ์ก็ได้ ถ้า Facebook ยังจะตัดไลฟ์นี้อีก ก็ขอให้ไปดูใน YouTube และเอาไปแชร์ได้ทุกช่องข่าวแต่ ขอเลยค่ะ เรื่องแรก ข่าว ถ้าสื่อสำนักไหน อยากจะเอาคลิปนี้ไป ตัดใดๆ กรุณาเอาเนื้อหาสาระไปให้ครบถ้วนและอย่าขอร้อง ขอร้องดีๆไม่ได้ หมอจะฟ้อง อย่าพาดหัวข่าวให้คนตีกัน คำว่าจรรยาบรรณสื่อนะ หมอรู้ว่ามันต้องแบบขายข่าวอะแต่คนตีกันอะแล้วมันไม่ใช่ตีกันเฉพาะหมอกับพิมรี่พายเกิดสมมติหมอเกิดแบบ วุฒิภาวะไม่ถึงไปฟังเฉพาะข่าวไม่ได้ไปดูทั้งหมด แล้วหมอดันบ้าจี้แบบโกรธน้องขึ้นมา กลายเป็นหมอกับพิมรี่พายเป็นศัตรูกันเฉยเลยนะ โดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อันที่สองคือ FC หมอ FC พิมรี่พายก็จะไฟกันสุดฤทธิ์เลย มันใช่เหรอคะ ถามก่อน ฉะนั้นเนี่ย อันนี้หมอขอนะคะ สื่อทุกสื่อถ้าจะเอาคลิปนี้ไปลง กรุณาเอาทั้งสาระไปลงให้หมด อย่าพาดหัวข่าวแบบ หมอของขวัญฟาดแรง หมอของขวัญเดือดจัด อะไรเงี้ยไม่เอานะ ขอร้อง ขอร้องดีๆนะคะ ในไลฟ์วันนี้หมอขอพูดถึงเรื่องของพิมรี่พาย only เลย ในเรื่องของโอไมครอนที่ไวรัสที่เพิ่งเจอเมื่อวานนี้หลายสิบคนในประเทศไทย และอังกฤษก็สาหัสสาหัสสากัน แล้วก็โควิดทำยังไง โอไมครอนยังไงจะล็อกดาวน์ไหมหมอ โพสต์โควิดทำยังไง IF ไม่ใช่จะโอเคมันลดน้ำหนักได้จริง แต่มันดีสำหรับคนไข้โพสต์โควิดยังไง ลำไส้รั่วใดๆ โปรไบโอติกใดๆ หมอขอไปพูดในไลฟ์วันนี้ 2 ทุ่มในช่องทางเดิมเนี่ยแหละค่ะนะคะ วันนี้ 2 ทุ่มเพราะว่าวันนี้หมอขอไลฟ์สั้นๆ เพราะว่าเป็นประเด็นของพิมรี่พาย only หมอขอนะคะว่าข่าวอย่าปั่นกระแส หมอกับพิมรี่พายไม่ตีกันเราไม่มีแฮชแท็กดีกันแล้ว เพราะเราไม่เคยทะเลาะกัน น้องไม่ได้ทะเลาะกับหมอ ตั้งแต่วันแรกที่ข่าวออกไป น้องติดต่อมาทันทีว่าพี่หมอ หนูเครียดมากเลย หนูไม่รู้จะทำยังไง หนูไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย ก็เลยบอกน้องว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เข้าไปแนะนำ เขาบอกโอเค ขอนัดกินข้าวได้ไหม เขาอยากจะฟังจากคนที่แบบรู้จริงๆ น้องไม่ใช่น้ำเต็มแก้วเลย หมอยืนยัน พิมรี่พายไม่ใช่คนที่เป็นน้ำเต็มแก้ว คุณคิดถึงเด็กอายุ 30 นะ ที่ control ทุกสิ่งอย่างอันในโลกล่า เขาไลฟ์ทีเนี่ย เป็นแสนแสนออเดอร์ ดูโกดังเขาอะไรใดๆเนี่ย แล้วกลับมาใหม่ เด็กอายุ 30 หลุดอยู่แล้วพูดตรงๆนู่นนี่นั่น หลุดนี่หลุดนั่นหลุดโน่นมันไม่หลุดไม่ได้คนไม่เคยทำอะไรผิดคือคนไม่เคยทำอะไรเลย แต่เขาประสบความสำเร็จในระดับที่หมอว่าหมอชื่นชมเขาหมอก็ชื่นชมเขาหนักมากจริงๆแล้วคือมันไม่มีประเด็นอะไรที่จะ ไปนั่งเบลมกับอะไรที่โอเคมันอาจจะเป็นสไตล์เขาในการไลฟ์อาจจะมีการพูดถึงหมอในสรรพนามที่ไม่ค่อยโอเคคืออยากให้ไปดูไลฟ์ทั้งหมด น้องร้องไห้เครียดนี่นู่นนั่นมันหลุด ตอนที่เจอกัน กราบขอโทษไม่ใช่กราบขอโทษขอโพยไหว้สวยโค้งจนแค่แทบจะเบญจางเขาประดิษฐ์อยู่แล้วหมอบอกน้องไม่ต้อง น้องก็แบบให้แอดมินติดต่อมาตั้งแต่เช้าคือหมอแบบสลบไปไงคืองานมันทูดูเหมือนว่างแต่งานเยอะมากสลบไปพอตื่นเช้ามาโอ้โหอะไรกี่ missed call เนี่ยคือว่าแอดมินน้องเองแบบโพสต์มาแบบพี่โกรธหนูนะนี่นู่นนั่นหนูแบบหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษ บอกเฮ้ย พี่ professional พอที่พี่จะเข้าใจ ว่าหนึ่งการพาดหัวของ ถามว่าหมอได้ยินครั้งแรกสะอึกไหมก็ตามที่เขียนนะคะ ก็สะอึก แต่เราไม่ได้ไปดูไลฟ์เต็มทั้งหมดของเขาไงเพราะเราไม่มีเวลา พอเราไปดูไลฟ์เต็มของเขาแล้วมีช็อตที่เขาร้องไห้หมอเข้าใจเลยว่าเฮ้ยคนมันอยู่ในจุดที่แบบ เอาพูดตรงๆนะ ถ้าเป็นหมอหมอไลฟ์ไม่ได้ เขาไลฟ์ได้ในอายุ30ถือว่าเก่งโคตรๆ ถือว่า manage ความเครียดตัวเองได้ดีมากจะรู้เลยว่าไลฟ์เขาเนี่ยที่วันที่มีเรื่องดราม่าเนี่ยเขาไม่เป็นตัวของตัวเองคือเขาไลฟ์แบบ energy เขาไม่มาเขาเครียดเขาอะไรเขาร้องไห้ซึ่งเขาเครียดจริงฉะนั้นเนี่ยคนเครียดเนี่ยอย่าดราม่าคือโอเคไม่เหมาะสมก็สวนไม่เหมาะสมต่อไป แต่ว่าเจตนาทุกอย่างมันดูที่เจตนาแม้กระทั่งกฎหมายก็ยังดูที่เจตนา เหมาะสมส่วนไม่เหมาะสม น้องขอโทษแล้ว แล้วก็ move on หมอ move on ตั้งแต่ดูไลฟ์เขาแล้วเขาร้องไห้หมอเข้าใจทั้งหมดเพราะว่าหมอทำงานมา16ปี หมอเป็นพี่เขาเป็น10ปีถ้าเรื่องแค่นี้หมอยังเข้าใจไม่ได้หมอไม่ควรจะเรียกตัวเองว่า professional หมอว่าหมอไม่ชัวร์ค่ะหมอโตพอที่จะรู้ว่าจะเข้าใจน้อง จบ เรื่องดราม่าหมอของขวัญพิมรี่พายเราไม่ได้ดีกัน เราไม่ได้ดีกันแล้วกรุณาอย่าพาดหัวเขาว่าดีกันแล้วเพราะเราไม่เคยทะเลาะกัน นะคะ คนที่ทะเลาะเนี่ย คือติ่ง หมออยากให้ลืมหูลืมตา ถ้าคนที่จะพยายาม มีวิชั่นขึ้นมาได้ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาคุยกันยังไง อย่าหลับหูหลับตาเพราะถ้าคุณหลับหูหลับตาคุณจะไม่มีวันเรียนรู้อะไรเลย กรุณาเป็นแบบคนที่คุณรักเช่นพิมรี่พาย เขาไม่ใช่น้ำเต็มแก้วเขาไม่ได้หลับหูหลับตาอะไรเลย ถ้าเขาเกลียดหมอหรือจะเฟียดหมอหรืออะไรเขาไม่โทรมาตั้งแต่แรกไหม เขาไม่โทรมาตั้งแต่แรก นะคะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยหมอขอ declare นิดนึงเพราะว่าหลังจากเนี้ยหมอจะต้องไปลอยอังคาร ลูกน้องของหมอ สั้นๆ อย่างแรกคือ ไม่ ต้องบอกว่า เราไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเราไม่ได้อะไรเลยเราแค่ณว่าเมื่อวานไปทำอะไร หมอบอกน้องว่าโอเค crisis ของน้อง มีข้อ1 2 3 4 5ที่น้องจะต้องทำเป็น first priority เลยข้อแรกคือ1ข้อ2 3 4 5ที่น้องจะต้องจัดการแล้วไอ้การจัดการเนี้ย มีทางเลือกคือ A B C ข้อดีของ A ข้อเสียของ A ข้อดีและข้อเสียของทุกอันหมอบอกหมดถ้าเป็นหมอ personal ในส่วนตัวหมอจะเลือกข้อนี้แต่แล้วแต่น้องจัดการทั้งเรื่องของการถูกปิดคลินิก30วันไม่เป็นไร จัดการให้ดีแล้วเปิดใหม่ให้ดี เรื่องของหมอปลอม เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนไม่กี่วันก่อนมีข่าวว่าคนที่ฆ่าคนตายได้ประกันตัวออกมาไปยิงพยานเสียชีวิต หมอปลอมได้ประกันตัวออกมา เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ไปเป็นหมอปลอม ต่อ หมอว่า เอาเป็นว่าเขามันก็เป็นสิทธิในการประกันตัวแหละเพราะว่ามัน เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยเนาะประไตยมากอะประชาธิปไตยสุดๆคือเพราะว่าศาลยังไม่ตัดสินฉะนั้นเขายังไม่มีความผิด ดังนั้นก็ เอาที่สบายใจแต่หมออยากให้แชร์หน้าไปทุกเพจทุกโพสต์ทุกคน เดี๋ยวหมอเองก็จะแชร์ ว่าระวัง บอกเลยว่าคลินิกอย่างหมอเขาไม่กล้าเข้ามาสมัครหรอกพวกหมอปลอมพวกปลอมวุฒิบัตรเพราะว่ามันเช็คได้เช็คยังไงโอ้โหเช็คได้ยัน แพทยสภาโทรกิ้งเดียวรู้เลย เคยทำงานที่ไหนมาจบอะไรมา จบ คณะแพทย์ที่ไหนมา รุ่นพี่รุ่นน้องคือใคร เคยทำงานที่ไหนยกหูได้หมดเครือข่ายของหมอสังคมหมอมันแคบ พวกหมอปลอมพวกนี้จะไม่มีวันน้อยมากถ้าเข้ามาปุ๊บก็กรองได้ทันที ที่จะเข้ามาทำงานในคลินิกแบบที่มีหมอเป็นแบบ เป็นเจ้าของแล้วเป็น professional และยิ่งมีหลายๆสาขาแบบ KKC ไม่มีทางเลยและทุกแบรนด์เลยไม่ใช่เฉพาะ KKC อย่างเดียวเดี๋ยวจะหาว่า tie-in ขายของ ทุกแบรนด์ หมอต้องบอกเลยมันถึงกันหมด คนที่คุณคิดว่าเอ้ยเขาเป็นคู่แข่งกันไม่รู้นะสำหรับหมอหมอไม่ได้มองเลยใครเป็นคู่แข่งไม่มี ทุกแบรนด์ยกหูเฮ้ยพี่คนนี้ทำไมเหรอมันมีอะไรเหรอทำไมมันถึง มันได้หมด ข้อแรกนะคะ ข้อที่สองก็คือ หมอพวกเนี้ยคือไอ้พวกไม่ใช่หมอปลอมไม่ใช่หมอไอ้คนที่ทำตัวเป็นหมออย่างเงี้ยมันจะเป็นแค่2อย่างคือ1ไปเป็นหมอกระเป๋าเลยคือรับฉีดฟิลเลอร์โบท็อกใดๆตามบ้านซึ่งผิดทั้ง1การประกอบวิชาชีพเวชกรรม2พรบสถานพยาบาลซึ่งหมอบอกแล้วนะฉีด 5,000 ขูด 500,000 แล้วไม่กลับมาเหมือนเดิมมีเยอะมากหมอทำมาเองไม่ใช่หมอฉีดนะหมอขูด แก้ยังไงก่อน สารเข้าไปแล้วมันแทรกอ่ะเหมือนรากต้นไม้อ่ะเข้าไปในผิวอ่ะฉีดไดเรกเข้าสู่ผิวอย่างที่หมอบอกอะค่ะ เลิกกินหมูกระทะสัก10 มื้อแล้วมาฉีดดีๆเพราะเราไม่ได้ฉีดกันทุกวัน อย่างอื่นอะวัคซีนคุณยัง จ่ายเงินได้เพราะคุณเชื่อว่ามันดีทำไมอันนี้ฉีดเข้าหน้าแล้วคุณเอาราคาเป็นที่ตั้งอันนี้คือ logic นี้หมอไม่เข้าใจ อันที่สองคือหมอปลอมพวกเนี้ยจะเข้าไปสมัครงานในคลินิกที่แบบเนี้ยคลินิก stand alone หรือไม่ก็คือเปิดคลินิกมันโต๊ะของมันเองอ่ะก็มีถูกจับมาเยอะแยะมากมายไปดูในข่าวใดๆได้เยอะแยะ หมอขอเตือนเป็นภัยสังคม เพราะว่าเราอยู่ในวงการแพทย์มา หมอที่ดูแลหมอใน KKC คืออาจารย์หมอรับเคสเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์หมอในโรงเรียนแพทย์เขาจะรู้เลยว่าเคสพวกนี้จะถูกส่งเข้าโรงเรียนแพทย์ไม่กี่โรงเรียนหรอกโรจุฬารามาศิริราชใดๆแค่นี้แหละเพราะว่ามันต้องใช้แบบ professional มากอาจารย์แพทย์ในการแก้แล้วแก้ขึ้นมาทีมันแก้แล้วแย่ไม่ทันมันแก้ไม่ทันไง นั่นแหละคือคำว่าประสบการณ์ ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกหมอเนี่ยหมอปลอมทำในคลินิกก็แย่แล้วนะหมอปลอมไปฉีกเป็นหมอกระเป๋าเนี่ยในบ้านเนี่ยคุณคิดนะว่าคุณจะเนี่ยคือเสื้อผ้าที่ถอดไม่ได้ คุณจะเอาเสื้อผ้าที่ถอดไม่ได้เนี่ยไปเสี่ยงแต่คุณซื้อเสื้อผ้าแพงๆได้แต่คุณเอาเสื้อผ้าที่ถอดไม่ได้ไปเสี่ยงแล้วคุณจะต้องติดอยู่ตรงเนี้ย ทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิตคุณคิดก่อนคุณคิด ต่างหูสร้อยเสื้อยังถอดได้หน้าคุณคุณถอดไม่ได้ คุณ face off ไม่ได้นะต่อให้หมอเก่งระดับไหนเก่งระดับโลกเลย ก็เอากลับมาไม่ได้ในบางครั้ง คุณคิดก่อนว่าคุณจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอันนี้คือสิ่งที่หมอก็บอกพิมรี่พายเหมือนกันว่าพิมพ์คิดก่อนว่าจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง น้องบอกน้องไม่เสี่ยงโอเคถ้าไม่เสี่ยงนี่นะพี่จะบอกให้วิธีทำ1 2 3 4สถานพยาบาล เวชภัณฑ์ยาหมอสกรีนยังไงให้มันแท้ให้มันดีให้มันเลิศให้มัน ปลอดภัยที่สุด เอื้อมมือเรากว่านี้คือคำว่าเราทำได้ดีที่สุดเท่านี้เพราะอย่างที่หมอบอกว่าเฮ้ยถ้าถามพี่ดร.เคท is the best นะพี่ไม่ได้เอาราคาเป็นที่ตั้ง พี่เอาคุณภาพนะ น้องบอกน้องรับฟัง ถ้ามันจะต้องขายแพงขึ้นแล้วคุณภาพดีแล้วไม่เป็นเหตุการณ์แบบนี้น้องโอเคอ่ะถ้างั้นเราคุยกันได้ หมอก็บอกเลย1 2 3 4ยาต้องไปอย่างนี้บริษัทแบบนี้แบบนี้อ่ะเวชภัณฑ์แบบนี้หมอกรองยังไงถามคำถามยังไง list คำถามให้เลย10คำถาม คำศัพท์แพทย์ยากๆที่ไม่เจอ ไม่เจอเลยแน่ๆอย่างเช่นแบบ vitiligo ไม่มีทาง ที่ไม่ใช่หมอผิวหนังหรือไม่ใช่หมอจะฟังแล้วเข้าใจว่ามันคืออะไร เพราะมันไม่เจอน้อยมากในคนไทยแต่ มันกรองได้ไง ว่าคนเนี้ยหมอไม่หมอ คือหมอมันจะมีคำพูดบางคำเหมือนวิศวะพูดเหมือนทนายพูดอ่ะมันจะมาตราบวิอาญาถ้ามันมั่วสัก3คำใน10อ่ะจบแล้ว รีเช็คเลย แค่นั้นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ ก็คือถามว่าตอนนี้มีคำถามจากที่บ้านทางบ้านมาถามว่าตอนนี้หมออยู่ในฐานะอะไรตอนนี้หมอต้องบอกเลยว่า จะมีอนาคตจะมีโครงการอะไรร่วมกันไหมอันนี้หมอไม่รู้น้องอยากให้หมอไปเป็นที่ปรึกษา แต่ว่าหมอก็ต้องขอดู ในบริบทของบทบาทของหมอเองด้วยในฐานะของ CEO ของ KKC นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือตอนนี้เอาเป็นว่าเมื่อวานเลยละกันเมื่อวานที่หมอ ไปกับน้องไปหาน้องเนี่ย หมอไปทำสิ่งที่เรียกว่า crisis management คือการบริหารในแบบ professional ในภาวะวิกฤต นะคะของคลินิก เท่านั้นแล้วก็หมอเชื่อว่า เมื่อน้องถูกสั่งปิดแล้วน้องพัฒนาแล้วน้องเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง พิมรี่พายจะทำได้อย่างดี นะคะอันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เรื่องทั้งหมดเลยวันนี้ไลฟ์สั้นๆเรื่องโอมิครอนเรื่องโควิดเรื่อง post โควิด IF เรื่องลองโควิดเรื่องวิตามินที่จะกินใดๆหมอขอไปไลฟ์ยาวๆคืนนี้ 2 ทุ่มเจอกัน Facebook Page Dr. KK แล้วก็ YouTube ขอที่หมอต้อง stream แบบนี้เนื่องจากหมอกลัว YouTube จะลบอีกแต่ว่าหมอขอ YouTube นะคะ ว่า กรุณาถ้าคุณคิดว่า AI คุณฉลาด กรุณาแบบฉลาดกว่าสิ่งที่มันแบบ มันไม่ใช่สแปม มันไม่ใช่ harassment มันไม่ใช่ bullying มันไม่ใช่ cyber bullying อะไรเลย แล้ว ถ้าอยากจะอ่านข้อความเต็มๆหมอก็ไม่รู้เดี๋ยวหมอลงให้ซึ่งหมอลงจนเพจหมอจะปลิวอยู่แล้วเนี่ย ไปอ่านใน Instagram Dr. KK ได้ค่ะชื่อเดียวกัน โอเควันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็หมอจะขอสัมภาษณ์แค่สื่อหลักๆเท่านั้นที่ อยากจะเคลียร์ ข่าวสดไทยรัฐก็เดี๋ยวก็ค่อยไปคุยกันในสื่อวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ลืมพูดทุกครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กด follow ให้ด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย